สวัสดีครับ พบกับ Steven Universe ในซีซั่นที่ 2 ในตอนที่ 57 และ 58 ซึ่งเรื่องราวเนี่ยจะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของอเมนทิสและการทำสารคดีของโรนัลโดจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ ในตอนนี้นะครับ เรื่องเนี่ยจะเปิดมาด้วยสตีเวนทำอะไรสักอย่างครับ และเขาได้เป็นครัวซองขี้แย จากนั้นครับสตีเวนก็เรียกให้เพร์ลกับเกรกที่กำลังซ่อมรถตู้ ให้มาตอบคำถามออนไลน์ที่เขาเจอในอินเทอร์เน็ตมา ซึ่งมันบอกว่าเพร์ลกับเกรกจะเป็นใครจากเรื่องมื้อเช้าเจ้าน้ำตา สตีเวนก็เลยพยายามโน้มน้าวเพร์ลกับเกรกด้วยการยกตัวอย่างที่มันบังเอิญกับบุคลิกภาพของเกรกและเพร์ลครับ แต่เกรกนะครับเขาก็กลับปฏิเสธอ้อมๆด้วยการบอกว่าขอซ่อมรถให้เสร็จก่อนพอได้ยินแบบนั้นครับสตีเวนก็เลยวิ่งออกไปหาคนอื่น หลังจากที่สตีเวนนั้นวิ่งออกไป เพร์ลก็เลยคุยกับเกรกว่า เข้าใจการ์ตูนที่สตีเวนพูดถึงหรือเปล่าแต่เกรกก็บอกว่าเขาน่ะไม่เข้าใจ ต่อมาครับสตีเวนเปิดเข้ามาในบ้าน และพบว่าอเมนทิสนั้นกำลังหาอุปกรณ์ทำแซนด์วิชขนาดใหญ่อยู่ครับอเมนทิสก็เลยถามหาน้ำมัน สตีเวนก็เลยบอกว่ามันเอาไปใช้กับรถยนต์อเมนทิสก็เลยไม่ได้สนใจครับ แล้วก็ถามว่ามีอีกไหมสตีเวนก็เลยบอกว่าเกรกน่าจะมีนะ แต่อเมนทิสต้องตอบคำถามให้เขาก่อนสตีเวนก็เลยถามว่าอเมนทิสนั้นเป็นใครในมื้อเช้าเจ้าน้ำตาอเมทิสก็เลยตอบคำถามของสตีเวนแต่เมื่อตอบไปได้ 2-3 ข้อ เธอเองก็ดูจะไม่มั่นใจเลย เธอก็เลยทำเป็นเบื่อ แล้วก็เดินหนีออกไปโดยมีสตีเวนครับเดินตามมา เมื่อเดินเข้าไปในห้องของอเมนทิสครับ เราเนี่ยกลับพบการเน็ตอยู่ในห้องอเมนทิสก็เลยโมโหว่าการเน็ตเนี่ยเข้ามาทำไม ซึ่งการเน็ตก็บอกว่าเธอเนี่ยเห็นอัญมณีกลายพันธุ์ ซึ่งเธอเนี่ยกำลังไล่ตามมัน การเน็ตเนี่ยยังพูดต่อว่ามันคล้ายกับที่เพอบอกว่ามันไหลไปมาในวิหารอเมทิสก็เลยพูดว่าเราเคยตกลงกันแล้วนี่ว่ามันไม่มีจริง และเราไม่เรียกว่ามันเจ้าไหล การเน็ตเธอก็บอกว่าใช่ ตอนนั้นเราเคยตกลง แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่จริง เลยต้องใช้ชื่อตามนั้นอเมนทิสนะครับ เธอก็เลยเสนอตัวว่าจะไปหาคนเดียว แต่การเน็ตบอกว่าอเมทิสน่ะหาไม่เจอหรอก การเน็ตอเมนทิสแล้วก็สตีเวนออกตามล่าเจ้าไหลครับ สตีเวนก็เลยยกตัวอย่างครับ แบบว่าการเน็ตเนี่ยเข้มงวดแต่ทำจริงเหมือนนมหกเลยอเมทิสก็เลยบอกสตีเวนว่าจะไม่เลิกเรื่องการ์ตูนนั้นอีกหรอ สตีเวนที่ได้ยินแบบนั้นครับเลยจะถามอเมนทิสต่อ แต่อเมนทิสนั้นดูเหมือนจะไม่เล่นด้วยจู่ๆครับการเน็ตก็โจมตีไปยังกองขยะของอเมนทิสด้วยการยิงมือออกไป ซึ่งมันกลับไม่มีอะไรเลยทำให้อเมนทิสนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากที่การเน็ตทำลายของของเธอ แต่ก่อนที่เธอจะพูดจบครับเจ้าไหลได้คว้าตัวอเมนทิสไว้ ซึ่งมันก็บีบเธอทำให้อเมนทิสนั้นกลับไปเป็นก้อนอัญมณีครับซึ่งทำให้สตีเวนนั้นตกใจ และบอกการเน็ตว่าเพร์ลเนี่ยยังต้องใช้เวลาตั้ง2อาทิตย์ การเน็ตก็เลยปลอบใจสตีเวนว่าเดี๋ยวอเมนทิสนั้นก็กลับมา ไม่กี่วินาทีต่อมาครับอัญมณีของอเมนทิสได้ส่องแสงขึ้นทำให้อเมนทิสนั้นฟื้นกลับมาในรูปแบบที่มีขาแทนแขนสตีเวนก็เลยรู้สึกตลกเล็กน้อยครับแต่การเน็ตนั้นไม่พอใจกับเรื่องนี้เท่าไหร่โดยบอกว่าการฟื้นฟูของอเมนทิสนั้นมันเร็วเกินไปอเมนทิสก็เลยบอกว่าไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเธอเนี่ยไม่อยากให้แฟนตัวยงอย่างสตีเวนต้องรอหรอกแล้วก็ตีลังกาด้วยขาทั้ง4ของเธอครับหลังจากนั้นครับทั้ง3ก็ได้ตามล่าเจ้าไหลต่อทำให้อเมนทิสนั้นเจออุโมงค์ที่เจ้าไหลนั้น ขุดไว้เลยเรียกการเน็ตกับสตีเวนให้เข้ามาสตีเวนก็เลยออกความเห็นเกี่ยวกับร่างของอเมนทิสและเขาเองก็อยากได้ขาสี่ข้างบ้างแต่การเน็ตนั้นห้ามไว้ในระหว่างที่เดินนำอยู่ครับจู่ๆเธอก็ถูกเจ้าไหลนั้นโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้การเน็ตและสตีเวนลงมาดูอเมนทิสว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแต่พบกับอเมนทิสกลับกลายเป็นก้อนอัญมณีเสียแล้วการเน็ตนะครับปลอบใจสตีเวนว่าอย่างน้อยตอนนี้อเมนทิสจะได้รับโอกาสครั้งที่2ในการกลับสู่ร่างใหม่ไม่กี่วินาทีต่อมาครับอัญมณีของอเมนทิสก็เรืองแสงอเมทิสกลับมาเร็วมากกว่าครั้งแรกโดยมีรูปร่างที่ดูเหมือนการล้อเลียนเพิร์ลแบบเกินจริงไปหน่อยการเน็ตถึงกับต้องปวดหัวเลยทั้ง3นะครับออกมาจากอุโมงค์อเมทิสนะครับได้ล้อเลียนเพิร์ลต่อไปจนทำให้เธอน่ะทะเลาะกับการเน็ตเรื่องรูปแบบของอเมทิสที่ส่งผลต่อความแข็งแกร่งของทีมแต่การทะเลาะนั้นถูกขัดจังหวะเมื่ออเมทิสนั้นถูกเจ้าไหลเนี่ยจับอีกครั้งและทำให้กลับเป็นอัญมณีก้อนอีกครั้งหนึ่งอเมทิสนะครับก็ยังโกรธการเน็ตที่การเน็ตเนี่ยตีความเธอว่าอ่อนแอในรอบนี้ครับเธอเนี่ยกลับมาในร่างกายที่แข็งแกร่งขาใหญ่ขึ้นแต่มันก็แค่อย่างละข้างเท่านั้นการเน็ตเธอก็เลยบอกว่าร่างนั้นมันยังไม่คงที่อเมทิสก็เลยโกรธและวิ่งหนีไปหาเจ้าไหลทำให้การเน็ตกับสตีเวนวิ่งไล่ตามอเมทิสมาติดๆทั้งสองนะครับพบอเมทิสกำลังต่อสู้กับเจ้าไหลขณะที่อเมทิสนั้นพยายามชนะเจ้าไหลครับการเน็ตเนี่ยบอกให้เธอปล่อยมือแต่อเมทิสกลับปฏิเสธเพราะเธอเนี่ยยืนการว่าการเน็ตนั้นต้องการให้เธอแข็งแกร่งขึ้น การเน็ตที่ได้ยินแบบนั้นเธอบอกว่าเธอน่ะไม่ต้องการแบบนี้แขนซ้ายของอเมทิสนั้นไม่สามารถรักษารูปแบบใหม่ไว้ได้ครับอเมทิสเนี่ยก็เลยถูกเจ้าไหลเนี่ยกินเข้าไปทำให้เธอนั้นกลับกลายเป็นก้อนอัญมณีอีกครั้งการเน็ตก็เลยเข้าไปต่อยเจ้าไหลเพื่อเอาก้อนอัญมณีกลับคืนมากลับมาที่ภายในบ้านครับแทนที่อเมทิสจะฟื้นฟูทันทีเธอนั้นยังคงอยู่ในอัญมณีหลายชั่วโมงเธอบอกว่ามันนานมากสำหรับอเมทิสอเมทิสนั้นกำลังทำอะไรอยู่การเน็ตบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันเธอว่าอเมทิสนั้นแรงไปหน่อยจากนั้นอัญมณีของอเมทิสก็ส่องแสงขึ้นอเมทิสนะครับกลับมาในรูปร่างเดิมแต่เปลี่ยนไปแค่ชุดการเน็ตก็เลยเดินเข้ามานี่แหละสมบูรณ์แบบเธอเองก็เข้ามาชมอเมทิสนะครับว่าเธอเนี่ยพัฒนาได้ดีขึ้นและแก้สายคล้องไหล่ที่เคยกวนใจเธอแล้วสตีเวนกับเพิร์ลการเน็ตก็เลยเข้ามากอดอเมทิสอเมทิสนั้นทำเป็นไม่สนใจนะครับแต่ในใจลึกๆก็รู้สึกดีไปแล้วก็กลับยิ้มอย่างมีความสุขครับ
O I A I O I A I O I A I O I A I.
ในตอนต่อมานะครับเริ่มต้นด้วยวิดีโอแนะนำอย่างเป็นทางการของโรนัลโดซึ่งก็พยายามแนะนำตัวเองโดยการหมุนเก้าอี้เข้าหากล้องเขาเนี่ยก็แอมด้วยความเขินโรนัลโดก็เลยอธิบายถึงวัตถุประสงค์ของบล็อกของเขาสั้นๆนะครับผู้คนนั้นมักจะเพิกเฉยต่อข้อสังเกตของเขาแต่ไม่มีใครปฏิเสธความจริงของเขาได้ด้วยภาพถ่ายและวิดีโอต่างๆที่เขาถ่ายไว้โดยโรนัลโดนะครับได้บรรยายกล่าวว่าบีซิตี้นั้นดูสงบสุขจนกว่าจะได้ดูใกล้ๆฉากต่อมานะครับจะตัดไปที่วิดีโอของโรนัลโดที่ถ่ายขณะที่ยานของเพอริดอนนั้นกำลังลงจอดเขาเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยต้องกอบกู้บีซิตี้แต่จากอะไรล่ะซึ่งภาพของอัญมณีก็ปรากฏขึ้นครับและภาพจะตัดมาที่โรนัลโดกำลังสัมภาษณ์ชาวเมืองเกี่ยวกับการบุกรุกของอัญมณีคุณย่านะครับก็บอกว่าปลาที่เธอเตรียมไว้ตกลงพื้นก่อนที่เธอจะเห็นเรือต่อมาพีดีก็พยายามพูดแต่โรนัลโดก็ขัดจังหวะโดยถามว่าคุณกลัวหรือเปล่าพีดีก็เลยพยายามปฏิเสธแต่จากวิดีโอที่โรนัลโดบันทึกไว้แสดงให้เห็นพีดีนั้นก็อยู่กับหลานแล้วก็ร้องไห้และปฏิเสธที่จะออกไปโรนัลโดนะครับเข้าไปกอดพีดีแต่ดูเหมือนพีดีนั้นจะอึดอัดนะครับต่อมานะครับโรนัลโดได้ถามเซดี้ที่ทำงานซึ่งเขาบอกว่าใครเนี่ยช่วยเมืองไว้ ซึ่งเซดี้ก็บอกว่าเป็นครอบครัวของสตีเวนนั้นที่ช่วยไว้ จากนั้นเขาก็เลยถามกิกิเธอนะครับพูดถึงช่วงเวลาที่ทั้งสองครอบครัวไปปิกนิกก่อนที่จะถูกโจมตี แต่เจนนี่นั้นได้เข้ามาขัดจังหวะ จากนั้นนะครับโรนลโดก็ถามนายกดิวอี้ แต่นายกดิวอี้นั้นคิดว่าโรนลโดนั้นกำลังพูดถึงเรื่องที่กำลังถูกปกปิด จึงทำให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั้นมาคุมตัวเขาออกไปโรนลโดนะครับก็เลยตัดสินใจค้นคว้าหาความจริง ซึ่งเขาก็ไปที่บ้านของสตีเวน โดยโรนลโดนั้นกำลังจะเคาะประตู แต่สตีเวนนั้นกลับเปิดประตูสวนเข้ามา สตีเวนได้ทักทายโรนลโด โรนลโดก็เลยบอกสตีเวนว่าเขาเนี่ยกำลังถ่ายทำสารคดีอยู่ และถามสตีเวนว่าอยากเข้ามาร่วมสัมภาษณ์พวกนี้ไหม ซึ่งสตีเวนก็เลยตอบตกลง สตีเวนนะครับก็เลยได้อธิบายว่ายานของโพลิดอนนั้นมาเพื่อจับพวกเขาที่เป็นอัญมณีต่างหาก แต่โรนลโดนั้นได้ตีความใหม่ว่า หากว่าอัญมณีไม่อยู่ในบีซิตี้เหตุการณ์เหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้น เขาเลยตัดสินใจว่าอัญมณีนั้นต้องรับผิดชอบต่ออันตรายทั้งหมดในฐานะทั้งผู้กอบกู้และผู้ทำลายเมืองโรนลโดนะครับกลับไปสัมภาษณ์ผู้คนในเมืองต่อ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจมากนัก คืนนั้นเขาก็เลยไปที่ชายหาด แต่กลับพบอัญมณีนั้นกำลังต่อสู้กับอัญมณีร่างปูอยู่โรนลโดนะครับเขาเนี่ยเข้าไปหาสตีเวนและกล่าวหาว่าเหล่าอัญมณีนั้นเป็นอันตรายต่อเมืองสตีเวนก็เลยบอกอัญมณีน่ะกำลังปกป้องทุกคนต่างหาก แต่โรนลโดก็ได้โต้แย้งนะครับบอกว่าสัตว์ประหลาดทั้งหมดน่ะดูเหมือนจะถูกดึงดูดด้วยเหล่าอัญมณี ซึ่งทำให้เมืองนั้นตกอยู่ในอันตราย เพิ่นะครับที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็เลยบอกว่าพวกเธอเนี่ยอยู่ที่นี่ก่อนที่โรนลโดนั้นจะเกิดซะอีก แต่โรนลโดนั้นก็ไม่เปลี่ยนใจนะครับ การเน็ตก็เลยตัดสินใจทันทีว่า พวกเขาเนี่ยควรจะจากไป และพวกเขานั้นก็เดินจากไปจริงๆครับ ปล่อยให้โรนัลโดนั้นรู้สึกพึงพอใจ ตัดภาพมาในร้านครับ โรนัลโดนั้นชมตัวเองว่าไล่อัญมณีไปได้ แต่พีดีก็เลยบอกว่าแย่แล้วล่ะ เพราะถ้าไม่มีอัญมณีนั้น ก็ไม่มีอะไรให้โรนัลโดเขียนบล็อกแล้ว โรนัลโดนะครับที่รู้ตัวว่าตัวเองทำผิดไป แล้วก็รีบวิ่งไปที่บ้านของสตีเวนทันที เขาเนี่ยทุบประตู แล้วก็ขอร้องให้สตีเวนนั้น ขอให้อัญมณีนั้นอยู่ต่อ เพราะผลของความวุ่นวายที่เหล่าอัญมณีสร้างขึ้น มันเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เขาตื่นเช้า ไม่มีพวกเขาบอกเขาก็อยู่ไม่ได้ เมื่อพูดจบนะครับโรนัลโดก็เลยนั่งลงร้องไห้ที่หน้าประตูต่อครับ การเน็ตนะครับเปิดประตูออกมาพอดีโรนัลโดก็เลยจึงขอร้องให้พวกเธอนั้นอยู่ต่อ ซึ่งการเน็ตก็ตอบว่าได้สิ เมื่อสารคดีเรื่องนี้จบลงนะครับโรนัลโดก็เลยตัดสินใจว่าเขาเนี่ยอาจจะมีอนาคตในด้านการทูตระหว่างกาแล็กซี่ก็ได้นะ แล้วก็แสดงความขอบคุณที่ครอบครัวสตีเวนทำให้บีซิตี้นั้นดูแปลกประหลาด ตอนจบนะครับ จบลงด้วยการที่สตีเวนนั้น แล้วก็เหล่าอัญมณีดูสารคดีเรื่องนี้ทางอินเทอร์เน็ต การเน็ตบอกว่ามันตัดได้แย่มาก อาเมทิสก็เลยชี้ให้เห็นว่ามีเพียงพวกเขานั้นเป็นคนเดียวที่ดูวิดีโอนี้ และสตีเวนก็กดปุ่มไลค์เป็นอันจบตอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการเปลี่ยนแปลงของเมนทิสและการทำสารคดีของโรนัลโด ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดความสนุกต่อไปสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ